สวัสดีครับ มาพบกับตั๋งชาแนลครับ ตั๋งชาแนลก็สิมาเติมน้ำกันครับ น้ำกันแบตเตอรี่รถบรรทุก เอ่อกับตัวนี้ก็จะเป็น สาม เค N หนึ่งร้อยยี่สิบ สาม เค N หนึ่งร้อยยี่สิบ แกะกล่องใหม่ๆเลยครับ แกะแล้วก็จะเติมน้ำกรดครับ โอ้แพ็กดีแท้ เปิดเบิ่งกันเลยครับมา สาม เค ก็สิหน้าตาเป็นจังซี่ สาม เค ปิดฝามาเลย แพ็กอย่างแน่นหนา สาม เค สิเป็นลูกสีดำ ส่วน จี เอส สิเป็นสีฟ้า เอ บี เป็นสีหยังงูจำบ่ได้ แต่สิเติมอยู่ สิเติมอยู่หู้แล้วประมาณสองขวดครึ่ง มือเดียวก็สิบ่ถนัดปานใดก็ธรรมดาก็เติมเทื่อละสองขวด สองขวดพร้อมกันเลย แต่ระวังเหมือนเดิมครับเติมน้ำกันน้ำกรด อย่าให้กระเด็นเข้าตา อย่าให้กระเด็นโดนเสื้อผ้า โดนเสื้อผ้านี่ขาดเลย โอ้อายทวนๆเลย ฟดบุบบับบุบบับเลยฟด ลงต่ำๆครับมันจะบ่กระเด็นโดนกางเกงนี่ครับ ขาดเบิดหลักกางเกงก็ได้ ขนาดระวัง เดี๋ยวมูละสองขวดไปก่อนครับ โอ้กระเด็นว่ายขึ้นมาเลย ระวังครับโดนตาอาจสิระคายเคือง เป็นหยังคือว่าเติมเต็มเทื่อเดียวว่าติ ย้านมันลืมบางทีมันก็มีลืมเด้ครับ บางทีเราก็อาจสิหลงสิลืมก็มีคือกัน นั่น เห็นบ่ล่ะลืมล่ะว่าแต่เว้าลืมโลด <laughs> เติม ซองละสองขวดไปก่อน ไล่เก็บครับ เทเข้าไป ขวดที่สามเทเข้าไปก่อนจะเครื่องขวด โอ้ได้ได้ได้ เติมเข้าไปแล้วเราก็เบิ่งครับมันสิมีปีก มันสิมีปีกอยู่ข้างใน อ่าตัวนี้สิบ่เห็นสิมีปีกก็เติมให้มันถึงปีกก็พอ เรียบร้อยครับลูกหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเติมทั้งสองลูกเดี๋ยวเติมแล้วเดี๋ยวมาวัดไฟกันครับ เราก็เติมน้ำกรดเข้าไปแล้วทั้งสองครับ เติมแล้วมาวัดไฟเบิ่งว่าลืมเติมหูใดบ่ ถ้าลืมเติมมันก็สิบ่ติดอ๋อติดอยู่ ไฟกำลังขึ้น สิบสองจุดห้าสี่ ไฟกำลังขึ้น อืม เท่าไรล่ะนี่ สามร้อยห้าสิบแล้ว ซี ซี เอ โอ้ขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วกว่าทุกยี่ห้อ อ่าเบิ่งหน่อยนี่บัด ว่านี่เติมแล้วบ่ทันพอสิบนาทีเลยนี่ สิบสองจุดห้าสอง กำลังได้ร้อยหกสิบ เพราะว่าเพิ่งเติมแล้วเมื่อกี้ไง แล้วก็ปิดฝาครับ สาม เค นี่ก็อย่าสิลืมครับ เอาเป็น สาม เค ตัวนี้เรื่องแกะสติกเกอร์มันออกนะครับ เนี่ยสติกเกอร์รูระบายมันเนี่ย อันนี้ก็มีผลนะนี่ รูระบายพวก รถแก่ดอกแก่ดิน มันมาเขาไปตันแล้วก็ระบายบ่ได้บัน แบตก็ฮ้อนก็บวมมัน มันสังเกตนำ เห็นบ่ มันสิเป็นรูระบายลางเทื่อพวกไอ้รถแล่นดินหลอกแล่นดินรถแล่นดิน ขี้ดินมาเขาไปอุดหวานมันก็ระบายความร้อนบ่ดี มันก็เฮ็ดให้หม้อบวมหม้อเสื่อมไวมีส่วนคือกัน สาม เค อย่าสิลืมแกะสติกเกอร์ออกครับ บ่ครับ อ่า สาม เค ก็แกะสติกเกอร์ออกงามมันจะมีสติกเกอร์อยู่เนี่ย สติกเกอร์ เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมส่ง พร้อมนำไปติดตั้ง เรียบร้อยครับผม สาม เค N หนึ่งร้อยยี่สิบ